อันนี้ที่เรามานะครับ ที่เดินเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าตลาดอะไรลองเดินตลาดดูนะ เดี๋ยวหาของกินกัน ร้านค่อนข้างจะเยอะนะ โอเคโซนข้างหลังจะเป็นดนตรีนะ เดี๋ยว เราเดิน ไปหาของกินนะครับ ส่วนมากกับข้าวก็จะเป็นแบบซื้อกลับบ้านนะ ส่วนมากก็จะไม่มีที่เขาตั้งไว้นะ
ข้าวโพดมันม่วงฟักทองค่ะ
ร้านขายกับข้าวเยอะนะ เยอะมากๆเลย เราจะ อะไรดีกิน ซื้อน้ำแข็งที่กินได้ ขายชิ้นละ10 บาทใช่ไหม10 บาทใช่ไหม
ค่ะฝั่งนี้10 บาทฝั่งนู้น5 บาทค่ะ 10แถม1นะคะ
เดี๋ยวหาอะไรรองท้องเบาๆก่อนนะ อันนี้ชิ้นละ10ใช่ไหม เอาอันนี้ อันนี้กี่ชิ้นละ4เปลี่ยนชิ้นแล้วฝั่งนี้ด้วยนะ อันนี้อย่างละชิ้น เอา ราดหนึ่งไม่ราดหนึ่ง กี่ชิ้นแล้วครับ
แปด นี่มีเบคอน สามชั้น แซลมอน burn สามชั้น burn ฝอยทอง
ใช่ครับ
ชิ้นหนึ่งค่ะ
ชิ้นหนึ่งใช่ไหมเอานี้แล้วกัน มันมีที่นั่งไหมข้างใน มีใช่ไหม เท่าไหร่ครับ เอาด้วยครับ บัตรก็ไม่แพง ครับ แล้วลงเข้ามาก็ช่วยแม่ค้าซื้อหน่อย แล้วค่อยเดินทาง โอเคครับขอบคุณครับข้างในมีที่นั่งใช่ไหม โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเราไปเดินหาที่นั่งก่อนนะ มีได้บ้างนะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ หาของกินนะครับ แล้วเราจะได้ไปนั่งทานกัน
มาดูเดี๋ยวมันก็มาขายให้
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์นะเบอร์เกอร์ฮอทดอกสลัด โอเค เดี๋ยวซื้อจากชิ้นนะ เราไปนั่งกินกัน อันนี้อะไรมั่งครับ อันนี้เบอร์เกอร์ใช่ไหม
อันนี้เป็นฮอทดอกค่ะ
ฮอทดอกใช่ไหม
เป็นแบบ
อ๋อแบบนี้ครับอ๋อถ้าเป็นเบอร์เกอร์แบบนี้ใช่ไหม อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ
35 บาทค่ะ
เอาชิ้นหนึ่งครับ
เอาหมูเหรอคะ
มีอะไรมั่ง
มีหมูมีไก่ค่ะ แล้วก็มีไก่ทอด
เอาหมูแล้วกัน
นะคะ
ใช่ครับใช่
เบอร์เกอร์หมูชิ้นหนึ่งค่ะ
อันนี้เขาเรียกตลาดเลยครับ
Black Market ค่ะ อ๋อไม่เคยมาเหรอคะ
ไม่เคยครับ <laughs> อ๋อโอเค
ตลาด Black Market ลองทานดูนะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ไปลงช่องได้เนาะ
ค่ะ
<laughs> ผมทำ TikTok ทำ YouTube อยู่นะทำเพจอยู่
ช่องอะไรอะคะ
Travel บันทึกและเดินทาง การเดินทางของผมนี่แหละทำกิจวัตรประจำวันไปเรื่อยทำเองตัดต่อเองถ่ายเอง <laughs> โอเคครับ ขอโทษครับโซนนั่งกินอยู่ตรงไหนครับโซนที่เรานั่งกินอยู่แถวนี้นะ
นั่งได้หมดเลย
อ๋อได้หมดเลยแถวนี้ใช่ไหม
รอบๆโต๊ะไหนว่างนั่งได้หมด
อ๋อโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร้านเดียวกัน
ที่เรามานะครับ เราก็ไม่รู้ว่าตลาดอะไรแต่ทีเนี้ย เราก็เลยถามแม่ค้านะแม่ค้าบอกว่าตลาดที่มาเนี่ยคือเป็น black market นะ ตรงข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมมือสองของแท้นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะ น่าสนใจนะ สำหรับ คนที่ผ่านไปผ่านมานะผมว่าน่าสนใจนะตรงนี้ก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างจะกว้างนะ โอเคครับเดี๋ยวเดินหาน้ำก่อนนะครับ ตลาดโอเคนะน่าสนใจ โอเคเดี๋ยวยังไงเราซื้อน้ำก่อนนะครับมีน้ำเปล่าไหมครับ น้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ โอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราหาโต๊ะนั่งกินก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อนะครับ เบอร์เกอร์รสชาติโอเคแล้วอร่อย โอเคครับเดี๋ยวยังไงเรา ได้กินซูชิแล้วก็เบอร์เกอร์เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวยังไงนั่งเล่นสักพักก่อนนะครับ วันนี้เราไป บางปูมาก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่า น้ำทะเลวันนี้ครับลง ไม่มีนกให้เห็นเลยนะครับ โอเคยังไงก็เดี๋ยวนั่งเล่นสักพักนะฮะแล้วค่อยออก จากตรงนี้ไปตลาดที่เราเห็นนะก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ Black Market นะ ก็นั่งรถไฟฟ้าผ่านนะเห็นน่าสนใจดีก็เลยแวะมานะ เพราะตลาดนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นตลาด ขายของกินนะครับของ ประเภท ฟาสต์ฟู้ดนะก็หลากหลายเสื้อผ้าก็มีบ้างนะก็ อีกอย่างที่ร้านที่น่าสนใจก็จะเป็นร้านที่เป็น ขายของ มือสองญี่ปุ่นนะของแบรนด์เนมนะน่าสนใจมาก โอเคเดี๋ยวยังไงเราก็นั่งเล่นสักพักก่อนนะครับ ให้ เบอร์เกอร์กับซูชิย่อยก่อนเราค่อยเดินทางต่อนะ โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางออกจากตลาดแล้วกันนะ ตรงนี้ที่เขาเรียกมาก็จะเป็นตลาดนะ Black Market นะชื่อตลาด แต่ส่วนมากก็จะ ที่เราเดินผ่านก็จะเป็นพวก ของกินซะมากกว่านะ ของกินค่อนข้างจะเยอะ ก็ร้านขายเสื้อผ้าก็ไม่มาก
คืนนี้ถึงตะวันออก มองแล้วคิดถึงแต่เธอ พอฉันยืนมองเลย ถามว่าเธออยู่ที่ไหน ว่าฝันลองเบาๆเธอช่วยทักมาเจอกัน อยากจะเจอ ว่าคิดถึง